สวัสดีครับผม วันนี้มาสุ่มแพ็คเขียวนะครับ ผมไม่ได้สุ่มมานานมากแล้วนะครับ ล่าสุดก็ย้อนไปสมัยชิลูเป็นโกนะครับ ตอนนี้ก็มาตามล่าอาราโคนะครับผม แพ็คเขียวเนี่ยความยากของเขาก็คือมันไม่การันตีนะฮะว่าเราจะได้ไหมนะครับ ในแพ็คมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบตัว สิบเอ็ดตัว เพราะผมสุ่มฟรีไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับ อันนี้อยากได้อาราโคจริงๆนะครับ มีโอกาสสามครั้งครับผมทุกคน เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าอันเนี้ยแรกว่า เป็นการ์ดที่หายากกว่า Epic แน่นอนนะ Epic ก็มีโอกาสวนกลับมาอยู่นะครับ แต่ว่าอาราโคจะได้เล่น ซี เอฟ แล้วยิงเข้าเนี่ย โอกาสมันยากมากๆนะครับ เดี๋ยวขอไปเล่น ถ้าได้นะครับ เอาไปเล่นสนุกสนุกดู ตัวใหญ่ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไป โอ้ ใครเนี่ย โอ้โห โอ้ เหลือสองแล้วอะ โอกาสมาไม่ตรงปกลบทิ้งหมด เอามาไม่ตรงปกลบทิ้งครับ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ย เหลืออีกสองรอบ ถ้าไม่ได้นี่มันเจ็บใจนะฮะ เสียทองแล้วไม่ได้ตัวที่ต้องการเนี่ยมันเจ็บใจกว่าอีพิกอีกนะฮะ ปกติก็ไม่ได้สุ่มอยู่แล้ว แพ็คเขียว อืม กรีนวูด ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ โอ้ เหลือรอบสุดท้ายอ่ะ กลัวไม่ได้ว่ะ ทำไมวะเนี่ย โอ้ ไม่ได้จริงด้วย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เสียดาย ใครเนี่ย เอ้า ลบทิ้งไปเลย โอ้ เสียดายมาก โอเคครับทุกคน ใครสุ่มได้อาราโคแล้วลองเล่นแล้วเป็นไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยได้นะครับผม อยากได้ อยากได้จริงๆเลย สงสัยต้องไปสร้าง ไอ ดี ไก่ล่าอาราโคซะแล้ว โอ้โห ดูดิ เกม เกมลุกดิ ถ้ารวมโค้ดก็น่าจะ แปดสิบแปด นะเนี่ย โอ้จบสกอร์เกือบ เก้าสิบ โอ้โห วิ่งเร็วด้วย เนี่ย ถ้าลงทีมอ่ะ ผมว่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ นะเนี่ย สปีด แปดสิบเจ็ด เนี่ย กระโดดดี แข็งแกร่งด้วย โอ้โห เสียดาย โอ้ย เสียดายที่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไปหา ไอ ดี ไก่ล่าอาราโคดีกว่า อยากเล่น โอเคครับผมทุกคน แห้วครับผม ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ตัวที่ต้องการ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรเลย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ